ตอนนี้มีความรักไหมคะพี่คริสหอวัง
ตอนนี้ไม่มีความรักแบบแฟนค่ะ
เพราะว่าต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อนในแก๊งของพี่อ่ะส่วนใหญ่ทยอยแต่งงานมีครอบครัว
แล้วก็มีเลิกลาแล้วก็มีด้วย
อ่ะก็มีด้วย
อันนี้คือแบบไม่ใช่ดาราอย่างเดียวนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือหมายความว่าในเอจนี้ภาพรวมในเอจนี้คือเพื่อนไม่ดาราด้วยเพื่อนดาราด้วย
ภาพรวมภาพรวมของเราอืมอืม
แต่ก่อนนะตอนที่แบบว่า28 29 30 31อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราจะทยอยไปงานแต่งงานเยอะมากกูไปงานแต่งงานแล้วกูไปงานแต่งงาน แล้วเราก็จะยืนดูแล้วก็แบบเมื่อไหร่จะถึงตาเราเราไม่ดีขนาดนั้นเลยหรอที่แบบว่าเราไม่ได้แต่งงาน
อืม
แต่ถึงทุกวันนี้พอเราไปนั่งฟังเรื่องเพื่อนของเราที่ชีวิตแต่งงานมันไม่ได้ happy เหมือนวันแต่งงานอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
บางทีก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะโชคดีปะวะที่แบบว่าเราไม่ต้องผ่านการแบบแต่งงานที่บืดที่สุดเสร็จแล้วก็มาวันที่เลิกลาแล้วแบบมันเศร้าที่สุดอะตอนที่คริส32 33น่ะคริสอะเป็นเหมือนหลาย ๆ คนคืออยากมีภาพฝันของงานแต่งงาน
อือฮึ
แต่ปัจจุบันเนี้ยอยากแต่งงานสักวันหนึ่ง เมื่อเราเจอคนที่เราอยากแต่งงานด้วยหรือเขาทำให้เรารู้สึกว่าอยากแต่งงาน
เมื่อเราพร้อม รู้สึกอยากจะแต่งกับเขา
ใช่ แต่ตอนเด็กๆคืออยากมีงานแต่งงาน
อ่าอ่าเข้าใจ
เออเข้าใจปะแต่งงานมันไม่ใช่ทุกอย่างไงมันก็เหมือนจัดอีเวนต์น่ะ
อ่า อืมก็จริง
หนึ่งอีเวนต์ในชีวิต